ไม่กล้าใช้อะไรอีกเลยคิดว่าใสเร็วขาว นี่นะคะอย่าไปหลงโอ้โหเฮอขึ้นมา เห็นไหม เลยอันนี้คือหน้าจริงๆ สวัสดีค่ะพบกับเซ้นเซญ่าอีกแล้วนะคะวันนี้ก็คือว่าจะมาเซญ่ากระทะร้อนวันนี้จะมาเสิร์ฟเรื่องที่ว่าพี่เซญ่าทำอะไรคะทำไมหน้าขาวพี่เซญ่าทำอะไรคะทำไมผิวใสหน้าใสจังอะไรอย่างนี้ก็จะมาบอกหมดเปลือกเลยนะคือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนเซญ่าก็ไม่ได้เป็นคนผิวหน้าดีอะไรมากก็เป็นคนผิวหน้าธรรมดาปกติแต่ก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้เนียนใสอะไรมากจนไปหลงกลใช้ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่ง เขาโฆษณาว่าขาวเร็วใสเร็วในสามวันตอนนั้นเราก็เชื่อนะเออมันก็เราก็ซื้อมาใช้อ่ะพอใช้ไปในเดือนสองเดือนแรกเนี่ยมันก็ขาวขึ้นใสขึ้นจริงๆแต่พอเราหยุดใช้ปุ๊บ ตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะหยุดใช้ด้วยนะไปเที่ยวต่างจังหวัดอืมไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เอาไปก็เลยไม่ได้ใช้ใช่ป่ะพอได้ไม่ได้ใช้ปุ๊บหน้าเริ่มแย่ค่ะ หน้าเริ่มแย่พอหน้าเริ่มแย่ปุ๊บคราวนี้มาเต็มเลยค่ะโอ้โหเฮอขึ้นมาแบบว่า เต็มหน้าไปหมดเลยอ่ะเป็นผดเป็นผื่นเนี่ยจะเอารูปให้ดูขึ้นมาอย่างนี้เลยขึ้นมาเยอะมากซึ่งเราก็ตกใจมากตอนนั้นนะหน้าเห่อะมากก็ไม่รู้ทำไงคือเรียกง่ายว่าหน้าพังเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่สารประหลอดหรือสารสเตียรอยด์หรืออะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ใช่ไหมเออแล้วก็อยากจะบอกทุกคนไว้เลยว่าเอาจริงๆนะมันไม่มีหรอกไอ้ครีมที่ว่าใสเร็วขาวเร็วภายในสามวันเจ็ดวันอะ สามวันเจ็ดวันก็รู้ตัวเลยค่ะขึ้นเลยค่ะขึ้นเมนเลยค่ะมันไม่มีนะคะอย่าไปหลงเชื่อ อย่างต่ำๆเนี่ยก็ต้องสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนเออถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเออมันดีขึ้นจริงไหมอะไรอย่างนี้นะคะและหลังจากนั้นเนี่ยพอหน้าเราพังปุ๊บเราก็ไม่กล้าใช้อะไรอีกเลยไม่กล้าใช้อีกเลยไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สบู่ครีมเซรั่มอะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าหน้าเปลือยเลยคือขยาดพวกนี้ไปเลยไม่กล้าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเกี่ยวกับความใสความขาวอะไรเงี้ยกลัวนะคะก็ใช้แต่ล้างน้ำเปล่าอะไรอย่างเดียวตอนนั้น จนมาเจอเพื่อนแม่คนนึง นางเป็นด็อกเตอร์นะคะนางเป็นด็อกเตอร์ที่เกี่ยวกับพวกผิวหนังเอ่อผิวหนังผิวหน้าอะไรเงี้ยนางก็แนะนำว่าลองเอาสบู่ไปใช้ดูสิ ซึ่งจริงๆสบู่ตัวนี้เนี่ยคุณแม่ดิฉันเนี่ยใช้มานานแล้วแต่ดิฉันไม่รู้เลยเพราะเราก็ไม่เคยใส่ใจไม่เคยสนใจไม่เคย ไม่เคยจะใส่ใจว่านางใช้อะไรอ่ะเราก็ใช้ของเขาเขาก็ของเขาเราก็ใช้ของเรานึกออกปะเออจนตอนหลังเขาก็แนะนำให้เอาสบู่ตัวนี้มาใช้ดู นี่นะคะเป็นรูปทรงอย่างนี้ เป็นสบู่พีระมิดนะคะเป็นสบู่ตัวนี้เป็นสูตรลับจากอียิปต์เป็นสูตรเก่าแก่ของทางอียิปต์นะคะผสมแล้วนางนางก็เอาสูตรเนี้ยมาปรับสูตรผสมผสานและพัฒนาสูตรกับความเป็นญี่ปุ่นเพื่อให้ตอบโจทย์ของคนไทยมากขึ้นนึกออกไหมเออนางก็มาพัฒนาสูตรกับทางประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยเฉพาะเพื่อให้มันเป็นตอบโจทย์ของคนไทยโดยเฉพาะของคนเอเชียอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอะไรเพราะเหมือนเขาก็มีงานประจำของเขาอยู่แล้วอืมด็อกเตอร์คนเนี้ยแต่เขาก็เพียงแต่ว่าลองเอามาให้เราใช้ดูนะคะเราก็เลยใช้ก็เลยเริ่มเริ่มลองใช้พอลองใช้ก็ลองใช้ตั้งแต่ต้นปี ก็ใช้มาเรื่อยๆแรกๆเราก็ไม่ได้คิดหวังว่ามันจะดีอะไรมากอะนึกออกปะเราก็คิดว่าเออใช้ไปแล้วหน้ามันไม่พังก็ก็ดีแล้วอะไรเงี้ย พอใช้มันไปเรื่อยๆหน้ามันไม่แย่ขึ้น หน้ามันไม่แย่ขึ้นเราก็ใช้ต่อเนื่องเลยทีนี้พอใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บหน้าเริ่มขาวว่ะ เออ หน้าเริ่มขาวขึ้นรอยสิวรอยอะไรเริ่มจางลงนะคะสิวผดสิวอักเสบเริ่มไม่ขึ้นไม่ขึ้นใหม่แล้วของเก่าก็เริ่มยุบลงอะไรเงี้ยแล้วไม่ขึ้นเพิ่มซึ่งจริงๆเซญ่าเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆมากๆจริงๆนะคะใช้อะไรก็จะแพ้บางทีใช้บีบีนิดนึงก็จะแบบขึ้นมาแล้วเห่อะมาแล้วอะไรเงี้ยอืม ใช้ไปแรกๆมันก็จะขึ้นมาก่อนใช้ไปแรกๆไอ้พวกแบบว่าเหมือนจะเป็นสิวมันจะขึ้นมาเหมือนเหมือนเป็นสิวผดๆหรือสิวอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะยุบหายไปสักวันวันสองวันมันก็จะยุบหายไปเซญ่าก็ถามเขาว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เขาก็บอกว่า เราอะเคยใช้สารที่มันแบบกดสิวเราไว้ใต้ผิวหนังมันเหมือนแบบว่า มันอุดตันอยู่ใต้ผิวเราอะแล้วมันไม่ออกมาเนี่ยปะแต่มันไม่ได้หายไปคือมันเหมือนกดเอาไว้อยู่เงี้ยพอเรามาใช้อีสบู่ตัวนี้เนี่ย มันก็จะค่อยๆปรับสภาพผิวปรับสภาพใต้ผิวหนังเราให้เหมือนแบบดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่มันอุดตันอยู่ข้างใต้มันก็จะหายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วเราก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆพอใช้มาเรื่อยๆหน้าเริ่มใส แล้วหน้าเริ่มขาวเริ่มเนียนขึ้นคือเนียนกว่าตอนที่ใช้ก่อนก่อนที่จะสมัยนู้นอะเออคือเนียนกว่าตอนก่อนหน้าพังอีกอะไรเงี้ยเออรูขุมขนก็เริ่มกระชับขึ้นหน้าเนี่ยจะนุ่มมาก จะนุ่มเหมือนเลเซอร์คือจริงๆเซญ่าบอกตรงเซญ่าเคยเลเซอร์นะแต่ก่อนแต่ก่อนเลยแล้วก็เราก็คิดว่าเออแต่พอเราหยุดเลมันก็ไม่ได้มันก็เหมือนเดิมอะเราก็เลยไม่เลเพราะว่ามันเสียดายเงินอะไรเงี้ยนะคะมันก็แพงอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่เล หน้ามันก็เลยเริ่มดีขึ้นนุ่มขึ้น <coughs> แล้วเราก็เราเซญ่าเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้วใช่ไหมเซญ่าก็เลยชอบที่จะแบบผิวใสๆอย่างนี้ดีกว่าเออดีกว่าเซญ่าไม่ค่อยเป็นคนแต่งหน้าบ่อยไงนานๆจะแต่งทีเห็นปะล่ะอืม แล้วตัวเราเองเราไม่ได้เป็นคนขาวอะไรมากมายเพียงแต่ว่าตอนนี้เราเป็นคนผิวใสผิวเนียนใสหน้าสัมผัสนะคะนี่เดี๋ยวทำให้ดูอันนี้คือสำลีชุบน้ำนะเดี๋ยวเช็ดให้ดู นี่ คือไม่ได้ทาอะไรเลยอันนี้คือหน้าจริงๆดู เห็นไหม นี่นะคะ อ่าฮะใช่แล้วเราก็แต่ตอนนี้หน้าเราใสเซญ่าว่ามันดีกว่าที่มันจะมาแบบผิวขาวมากแต่หน้าแบบไม่เรียบหน้าไม่เนียนไม่เรียบแล้วดูมันจะดูเคลอะ นะคะบางคนหลายๆคนจะทำความเข้าใจว่าผิวยิ่งขาวยิ่งสวยคนยิ่งขาวยิ่งสวยจริงๆมันไม่ใช่นะเออความสวยอะเซญ่าว่ามันอยู่ที่ผิวเรามากกว่าถ้าผิวเราเนียนใสไม่ต้องขาวมากคุณก็ดูดีดูสวยได้เออใช่แล้วตอนหลังเซญ่าก็ใช้มาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วพอเรารู้ว่ามันดีจริงเราก็เลยติดต่อทางด็อกเตอร์ว่าอยากทำขายไหมอืมให้แม่ติดต่อให้เพราะมีคนถามเซญ่าเข้ามาเยอะมากๆว่าใช้อะไรทำไมหน้าใสมากทีแรกทีแรกเขาก็จะไม่ทำให้นะ เออจนตอนหลังเนี่ย เหมือนเขาก็มีอาชีพมีอะไรของเขาอยู่แล้วอะเขาก็ไม่สนใจที่จะขายอะไรตรงเนี้ยมากมายอะเออเราก็ ไปตื้อค่ะดิฉันกับคุณแม่ก็เข้าไปตื้อเลยค่ะไปตื้อจนเขายอมทำให้เออเราก็เลยขอเป็นตัวแทนใหญ่เขาแต่เพียงผู้เดียวนะตอนนี้นะคะซึ่งตอนนี้ก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายเพิ่มอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนย่อยตัวแทนใหญ่ก็สามารถที่ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เพราะตัวเซญ่าใช้สบู่ตัวนี้ควบคู่กับเซรั่มและครีมกันแดดของเขาอยู่แต่บอกว่าเขาบอกว่าให้ทดลองเอาตัวนี้ลองไปใช้ดูก่อนตัวแรกเพราะมันเป็นขั้นตอนแรกในการดูแลผิวมันเป็นคือเหมือนการทำความสะอาดหน้าผิวหน้าและผิวกายเซญ่าก็ใช้ทั้งหน้าทั้งตัวนะเออเพราะว่าหน้าขาวตัวดำก็ไม่ไหวโอเคปะเออแล้วก็ทั้งหน้าทั้งตัว มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดและบำรุงผิวอย่างล้ำลึกไปในตัวนึกออกปะเออแล้วตัวอื่นๆก็จะทยอยทยอยออกมานะคะส่วนส่วนผสมเนี่ยอันนี้กล่องกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะหน้าตาพีระมิด soap นะคะพีระมิด soap อย่างนี้เปิดมาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ดิมนี่นะคะ ส่วนผสมก็จะมี นมแพะนะคะน้ำนมแพะน้ำผึ้งกลูตาไทโอนคอลลาเจนอัลฟาอาบูตินวิตามินซีวิตามินอีกลีเซอรีน whitening ทองคำบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะบอกว่าทองคำที่ใส่ในสบู่นี้ราคาเท่ากับทองคำน้ำหนักของมันอะราคาเท่ากับทองคำแท้ในที่ขายกันในท้องตลาดเลยนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่หลุดลอกเป็นแผ่นเวลาเราใช้มันเหมือนจะซึมเข้าผิวหน้าเราไปเองนะคะนะคะแล้วก็ผ่านโครงการอาหารและยาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ องค์การองค์การผ่านองค์การอาหารและยาเรียบร้อยแล้ว
ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีพีระมิดสกินแคร์นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาให้คุณอีกแล้วค่ะสำหรับสบู่พีระมิด หนึ่งร้อย กรัม จากราคาปกติค่ากล่องนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาท เราลดไปเลยทันทีเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ด่วนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เท่านั้น และยังมีกิจกรรมพิเศษมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันนะคะสำหรับใครที่กดไลค์แชร์ repost คลิปนี้ เราจะสุ่มจับนะคะสำหรับ ห้ารางวัล ห้า ท่านเท่านั้นนะคะ รีบนะคะ แล้วก็แชร์กันด่วนๆค่ะ
คุณสมบัตินะคะอุ้ยตายละเก้านาทีแล้วคุณสมบัติเดี๋ยวเราเอามาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าละกันโอเคถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะไปแล้วบ๊ายบายเคลียร์นะชอบไลค์แชร์นะคะส่วนเรื่องหน้าใสนี่ให้ดูชัดๆอีกทีนึง นี่นะจ๊ะใสจริงไม่ใช่แบบว่าโบะหน้าแบบว่าหน้าใสอะไรอย่างเงี้ย เชิด